มาอีกแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามนะคะ เจ๊ติดใจค่ะ ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราผู้มากินฟรีค่ะ <laughs> โดบน้ำเก๊กฮวยนะคะ เจ๊อ่ะก๋วยเตี๋ยวมาทันใจเลย เราไม่กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะเมื่อเช้าเราก็ทานไปแล้ว เจ๊แกกินครั้งก่อน แกก็ติดใจนะคะ นี่จัดเต็ม เอ็ม วี แล้วค่ะ สายรสจัดนะคะ เจ๊เรา ปีหน้าก็ไม่ได้เจอกันแล้ว เพราะว่าเจ๊ก็เกษียณนะคะ ปีหน้า ก็ไม่มีคนมาเลี้ยงเราแล้วล่ะ ต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะค่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะนะ น่าทานไหมคะก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชาม จะอยู่หน้าหอของเราพอดีนะคะ ช่วงเที่ยงค่ะ ก็จะมีพนักงาน เอ่อ